ีโอกาสมาหาน้องสาวเพื่อนตามข้าอโคเนาะสบายดีมณีปบาทุกกำลังไลฟ์สดทางซ่องวิถีลาเนาะวิธีเหลาบรรยากาศยามแรงได้เดินทางเวมาหาเพื่อนตอน17นาฬิกาห้านาทีเนาะตอนนี้ได้เดินทางมาหาน้องอลิเนะภายที่เข้ามาติดตามรับชมก็สามารถเข้ามากดไลค์กดเซ์เพื่อให้กำลังใจน้องอลิตได้ อตอนนี้มุ้ยพยายเข้ามาเบิ่งเลยเนาะยังบร่ทันมีเถอม,ม,ม, <c oughs> มิกสิไปใส่นมิกฮะมิกไปใส่มิกสิไปใส่เนเกียนไปใส่มิกบอกไอเนห่ฮะเต็กตูงงามทแทะรับม้เวาวบ่า โอ้งคำลาว,ลาวมิกไปใส่เป็นงานดองปะเอ้ยเกี่ยมตูไปงานดองพี่น้องเลยสุดงามๆเลยสุดงามๆบัดดีครับบ่ายบัดดีครับผมบัดดีครับสบายดีเด้อเนาะจัดให้ตามคำขอเนาะมาตนแเรงๆเรงๆคํำๆมาหาน้องสาวอลิศอลิศมิสิไปงานดองขึ้นกันมน น้องนั่งน่ารักเหมือนเดิมโอ้ใกล้กล้กันยังขันอ่าส้มเซยให้สีผ้ากันไปใส่กันไปไหนเนาะสีผ้ากันไปใส่เนี่ต่อเอฟซีด้วยเอฟซีแบบสีผ้ากันไปใส่ไปดองอไปดองไปดองอ่าไปดองภาษาเล่าวลละเขาเอินมาไปงานแต่ง้อพี่น้องนะเดี๋ยวสิวาบ้ว่าไปงานดองโอ้ใกล้ขันดีแท้เนาะอลิศกับมิกซ์ไป ได้ยินบ่เสียงตูตึมๆอยู่นะท่านผู้ชมเนาะสองสาวพันนี้เสื้ากันสองไอ้น้องเนาะสิพากันไปงานโดงนะ่งเนาะวันนี้พ่อตุ๊กได้มีโอกาสแวะมาทักทายสบายดีน้องสาวเพิน่นอยู่เฮือนดิวซานพอดีเจองานโดงน่งเนาะลิเนาะน้องอลิสยืนให้เบิ่งแน่ยืนให้เบิ่งแน่อลิสยืนให้เบิ่งนแน่าเร็วเร <c oughs> ็วเร็อฟซีอยากให้อยากเห็นอยากเห็นหุ่นหอยเอ้ะ <c oughs> ยืนมันก็คบิดข้างนี่วะอะยืนซื่อๆซือยืนซื่อเืออยืนซื่อๆบ้างอืนี่นี่นี่อันนี้คือน้องอลิศยังขีย์ไอคือเก้าเนาะอ่านั่ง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 ได้แล้วนั่งคือเก้าบนเก้ามีที่สัมภาษณ์นี่ขาเจ้าถามว่าฝนบตกบ่ตกตกตกจังมือแล้วตกได้จังมือแล้วหากกระเซ้านี่บ่ตกฮะตกเตดุดแล้วโอ้ถือว่าเศร้าเลยเนาะ ถ้าประชาชนฝนตกหากระเซาหรือว่าหาบ้านเบ้าทุกนี่หากระเซาอได้จักมือว่าได้มือวานนี่บ่เนาะตกตลอดเลยได้เมืองนองเนาะถือว่าทางนี้กาหากระเซาว่างเนึ่งนี่พันว่าเบืบ้องญาเนี่ขึ้นงามงามกมิกไทยซื้อให้นันสิ้นนันซื้อเองบ่ฮะแกซื้อให้สื้นเท่าไหร่มิก 1 5นหา้าโอ้เซนห้าสิบพันกีบเนะเาะฮาใครเข้ามาก็สามารถกดใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นคนและกำลังใจให้น้องน้องอลิสเพนเด,เดอร์เนาะอนนี่เอฟซถามมาว่าคือพูพาน้องอลิสมาเที่ยวไทยเนี่ยอยากไปยุบ่แหละไทยนั่นฮะไปบูมิกไปบอ,ไป,บอไปมุดครอบครัวเลยไปเที่ยวไทยไปนครพนมนี่ก็พอแล้วนะครพนมนี่ก็งามเนะานะ <laughs> อยากไปนะท่านผู้ชมเองแต่ว่าเพื่อนบุเคยไปเลยนะท่าเคกได้เคยไปบ่ท่า,าเคกหมูทาเคกบุเคยไป,ไไปอยากไปบอห้องดังๆอยากไปเลย <laughs> อยากไปเนาะอืมก็ได้ไหมครับไปบ่ไปหลายหลายคนไป,ยไปเนาะไปร <laughs> ีบ่ เออโอเคมือหน้าสิาออา่ไมครั <c oughs> บน้องอลิสเนาะไปเบาเฮียงน้องจองเด้อ้น้องอลิสมาๆๆๆมือหน้ามาหน้าใบเดี๋ยวอาชีพามาเบ่งเนาะเบาอเฮียงเบามังกรสนใจน้อง <c oughs> โล่ลแล้วก็มีหน้าเฮ็ดใส่เบ็ดกระมานไปก้างกระเก่ง <c oughs> มีเงินเดือนนี่ด้สบายดีครับเบาตุ๊กนานแล้วไม่ได้เจอน้องอริสและน้องมิกยิ่งน่ารักกว่าเดิมขอเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับอขอบใจเพื่อนเยอขอบใจเด้อขอบใจเพิ่นเป็นกำลังใจให้เป็นคนดุเป็นคนดีนี่เบาเฮียงว่าอริสเป็นคนดุเป็นคนดีมาบ่้ไปตัวเองเด้อเนาะจึงสีหูว่เพิ่นดุเพิ่น อันนั้นบอนะเข้าจุนเรือเล้านี่จนได้ไว้อยู่เทงเฮือนนอรีเด้ยเอือนนี้เกเยฮุบเขาเนี่ยติดสิ้นนฮุบเขาฮุบเขาเด่นแล้วดึงขึ้นเด่นแล้วทั้งรุ่มั่นเออเออใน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 ,นเออเออพับเพียรเนี่ยโอ้ยตายแล้วที่ท่ายู่ไม่ได,ดไไ้เนี่ยแกะแกะแกบแก,บแก,บแกบแบะเบาไลโดย้ายมือหน้าสิติตดรถไปนําเด้อโอ้ยมาคนละคันรถนอ จึงได้พาน้องจิงได้พาน้องสาวเพื่อนไปเที่ยวนี่ไปกินหมูกระทะพาไปงานแต่งเบ้าเพลินบุกอนโอ้ไกล่ลายพี่น้องอยากไก่อยู่แต่ว่ามันไกล่ลายลายนะาะสัญีายกับอ่าสวรรดเขตไก่กันลายกิโลแหละเนะาะท่านผู้ชมเนาะคือแต่นี่แต่สวรรดเขตหาเวียงกับพ่อเฮงแลลวเนาะอยากไปยุ่แต่ก็มีแต่แสด,สดงความยินดีกับอ่าเพื่อน,น,นแหละเนาะ สบายดีอริทุกมือนี่ไปใส่อริทไม่ได้ไปใส่ปะ่ะไม่ได้ไปใส่ยัง,ยง,ยงบ่เยอเวลาเอาบตุกะนั่งนั่งไล์สดสัมภาษั์ในขี้เนี้ยอ่ากององ้าอะไรได้หนิเนาะมีไงฮปิก,ปกดีดเออ น่ารักเสมอเอฟซี FC ประเทศไทยลีลอาลิศอลิศนิ้มอลิศน่าฮักเพื่อนนเนาะ, oh, ะสบายดีแปดสิบหกคนที่เขาติดเข้ามาติดตามรับชมรายการไลฟ์สดทางส่องวิถีลาของบาตุกเนาะ <c oughs> รายการไลฟ์สดของบาตุกน้องอลิศโอ้ <c oughs> เพื่อนพี่อ่ายอมไลฟ์สดนั่นี่กับพธรรมดาเนียเนาะเพราะว่าน้องเพื่อนอาเพื่อนเขินเนาะเพื่อนบูก้าอันนี้กล้องสดเนาะ โ oh, oh, อ้พอ่อพ่อแม่น้องอลิศต,ต้องมาล้มเองเด้อนี่เด้อเน้องอไอ้กินยาตา่างคนไข้บ่ได <laughs> ต้ต้องมาเองต้องมาเองแล้วจะงหู้นาะน้องมิกนางเอกคนต่อไปแน่นอนแหล่นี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 ่น้องมิกยิ้มน้องมิกกระเจ <laughs> ้ากระเจ้านม่แม่เข่ามันเข่วฮักเลยพวกกายิ้มยิ้มเบิังยิ้มโลโบ่เป็นยังยิ้มอันยิ้มเข่าบัางยิ้มเข่าไอ้ไอ้บังแล้วมากระปุ่งยิ้มเบิัง ือนด้ยสำนันจะซื้อยัางงามคือเก่ายัางงามคือเก่าเนาะมาเที่ยวมุกดาหารบ้างี่เปาประเทศไทย fc เ่าวทุก fc น้องอริตโอ้สิพได้พาน้องอริตไปเท้ๆแล้วบบนี้เนาะน้องอริตยังน่ารักเหมือนเดิมหมขอบใจหลายๆเด้อเนาะแสดงว่ามื้อหน้านี่ต้องได้พาน้องอริตอ่าไปเที่ยวเท้ๆได้หนิเนะาะเพราะ fc เฮียของต้องการมาหลาย มอยากให้พาน้องอลิซไปเที่ยวประเทศไทยเนาะไทยเลนด์ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่สวยงามนะเป็นประเทศที่ว่า,ามีวัฒนธรรมมีควมประเพณีที่ว่าสวยงามน่าไปเที่ยวเนาะผู้คนก็ใจดีเนาะใจดีายเนาะอยากพาน้องอลิตแล้วก็ครอบครัวนี้ไปรวมทั้งน้องมิกพร้อมน้องมิกเนาะน้องอลิตยังน่ารักเหมือนเดิมขอบใจพี่เนะอลิต สาวบ้านป่าโอ้ได้มงมาใส่งาม <c oughs> อเลยซื้อเองเลยหาเงินจากปลูกมันนะพ่อ,อ <c oughs> ปลูกมันละซื้อเอง <c oughs> ตามตามเบิ้งเนาะคลิปน้องอริสคนงามหน้าฮักตลอดหน้าฮักเท่เนาะโอ้ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจแทนน้องอริสแล้วก็น้องมิกเนาะโอ้ผู้บ่าวเพิ่นว่าน้องอริสมักใส่สุดดำคือครับคอยเลย อาลิตอายุอ่าเมารถบนนอวะเ bon มารถไหนบบไ้นั่งกระบะได้ลิศเด้นั่งกระบะบะมูกระบะรถนั่งทางนอกใครดิมูกระบะมุกดาหารมีทั้งโรบินโรบ,บินโรบินโรบินสันบิ๊กซีโลตัสของกินเยอะแยะห้างมีเยอะแยะโอ้ยนอ้อ ือใส่ก็อยากไปเมื่อทำประชมไม่คาดอย่างเดียวก็คือคาดอ่ามันนี่ภาษาบรูเขาเรียกว่าอ่าพระเมนปะเนาะคาดอย่างเดียวก็คือเงินอยากไปอยู่เนาะอยากอ่ามีคนสนับสนุนสพอนน้องสาวแล้วก็ครอบครัวพันเด้เนาะสิได้พาน้องสาวพนไปเที่ยวพาให้ไปเห็นลายบ่อนลายที่ที่มันจเจริญเนาะ สวัสดีครับเวะมาทักทายให้กำลังใจโดยสบายดียม่มแรงพี่น้องสบายดีเบ้าทุกและน้องอลิตอ้ายยากให้น้องอลิตมาเที่ยวสุรินจังหวัดอ้เทเด้หรือจะให้อ้ายไปขอกินดองถึงจะมา <c oughs> สิไปเที่ยวหรือจะให้ผู้บ่าวไทยมามาขอเต่งดองอามาขอโขอน้องอะไร น้องอลิศน้องอลิศขินมา่นอายมาหุบเลสติดที่หนาวแล้วน่ะทิ้นโอ้ยตายนุ่งโชคช้อนดีปะนุ่งปะเออเออเฮ็ดไปข้างๆนั่นน่ะโอเคโอเคเออนี่เออเนี่ยนั่นแหละงามอลิศเอ้ยให้น้องเฮ็ดไปเนี่ยนั่นแหละเออเนี่ยนั่นแหละงามเออในในละงาม เออโอ้ยผู้จบผู้งานแทนนาะปัจจัยหลักก็คือเงินครับทักทายจากนาคนปรปฐมแม่นแล้วครับปัจจัยหลักในการเดินทางนั่นก็คือเงินนะผู้ชมท่านผู้ชมไหมไปใส่ก็ต้องมีเงินเนะาะอลิซมือแรกงไปไปขายอยเฮ็ดอยเฮ็ดน,น้องอยเฮ็ดน,น้องบ่เฮดเดอจะได้ที่หูทึกตาก,กันอา่ามือแรงนี่ไปขายจังมง เจ็ดโมงนะพะสส่ชมไหมมื่อแรงน้องอลิตลติดภารกิจเนาะข้าไปขายอ่าขายเบียขายเครื่องเนาะขายลูกซีนอ่าฮอนดอกขายปิ้งขายจ้าขายอย่างไงแหละประมาณนี้แหละช่วย,วย,วยอ่าช่วยช่วยอ้าเพื่อนเนาะน้ะ <laughs> นองอลิหน,น่ารักน้องอลิหน,น่ารักครับ น่ารักครับอ่าตัวนิดเดียวใส่ผ้าถุงเข,ขาว,ะวะ่าว่าตัวน้อยๆใส่นุ่งสิ้นหลัง,งามทักทายจากแยกรัฐรัฐสยูสยทินกทโมติดตามดูคลิปน้องลิททุกคลิปเลยบ่าตุกข,ขอบคุณมากครับเหลียวเสียปูสนับสนุนเองให้แน่นอนถ้าคิดจะไปเที่ยวอ่า ไทยบ่าวตุกโอ้ยสาธุล้ะครับให้เพื่อนสนับสนุนเข้ามาเลย<ม>เดี๋ยวจะพาน้องไปเฮ็ด <c oughs> ก่อนอื่นต้องไปเฮ็ดบัตรประจำตัวครบ18ปีแล้วก็พาน้องไปประเทศไทยกับครอบครัวโดยต้องไปเฮ็ดพัสสปอรต์ตอีกเนาะ <c oughs> ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายท่นะานผู้ชมไหมาอหักน้องอลิตแห้งแหงมีเวลาไอสิเอารถไปยามให้มาอยู่ว่อริต เอฟซีจากประเทศไทยฝ <c oughs> นตกไหมบโบตกเดอ้อมันนี่เดอ้อฝนบโบตกนี่ฟ้าแจ้งนี่แจ้งสบายดีได้ยินบอเสอยียงตู้ตึมตมอยู่เนาะอืมมีน,น้นองอริสโอ้ยยังเห็นน้องอริสขายเครื่องนี่เนาะตอนแรงเนาะคำๆเนาะขำๆนาะงอริสเนาะสบายดีเดอ้อสบายดีบ้าทุกโดยสบายดี ไปลินมือเลีงนีนไนนนไ่ไปลินนี่ไปไปลินเนี่ยไปขายเครื่องส่วยเอื้อยบ่ถา,ามมิกนี่ไปขายเครื่องช่วยเจ้าบ่าไปลินกุุงไกล้นี่น้องน,นี่ไปลินกุุงไกล้นี่เขาเจ้าถามมาทำไมพี่สวยจังกินยังมาจึงงามเนาะอลิศนะอลิศกินยังมาคือง,งามแท้เมื่อบานกรุงเทพน้ำท่วมโอ้เนาะ ต้องระมัดระวังขอแสดงความาเสียใจนาเดอ้อที่ว่า <c oughs> ทางประเทศไทยมีฝนตกขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใย,ยเนาะขอให้พี่น้องชาวไทยเพิ่อนอน้ำแห้งน้ำลดเร็วๆเนาะน,นี้ก็จากความเป็นห่วงเป็นใย,ยจากบ้านตุกละกาน้องอลิตน้องมิกและกาพี่น้องทางฝั่งลาวเดอเนาะกับบ้านพี่มึงน้องนาะฮักเพลงกันพี่น้องเลยมีอย่างกระส่งกำลังใจช่วยเหลือกัน อ้าวมิกคือหานอนจะเล่นได้ <c oughs> ที่สุนบุรีน้ำท่วมโอ้สู้ๆเด้อพี่น้องประเทศไทยเด้อพี่น้องไทยเฮากับสู้ๆไทยลาวพี่น้องกันทักแพงแบ่งปันกันท่านผู้ชมขอกําลังใจส่งกําลังใจไปช่วยเน่เอาอลิกส,ส่งกําลังใจไปช่วยอ่าพี่น้องทางประเทศไทยเนี่ยขอให้พี่น้องทางประเทศไทยสู้ๆเด้อขอให้พี่น้องทางประเทศไทยสู้ๆเด้อนี่พว่นน้ำท่วมเนี่เนาะ ก็เลยให้น้ำลดเร็วๆเนาะคือ <c oughs> <c oughs> กันบ่พี่น้องผู้ใหญ่กับผู้น้อยนี่คือกันเนาะคือแหงๆเลยสวยขึ้นทุกวันครับแมนบอไปกินอย่งมาเนี่ยขาเจ้าถานคือมางามแท้เขาไม่ได้งามงามนี่ขาเจา้ายองยองทุกคนเลยบางามนี่ยังว่าบ่งามอยู่บอฮ <c oughs> ะ ข้ตาบุดียังไงเนาะข้นตาบูดีให้ได้อาชีพเที่ยวมาตลอดเนาะมีคนหักแพงตลอดเลยอลิศนี่โอ้บางน,นี่สาวเก่งนี่นี่สาวเก่งสาวเก่งเผาบรูเนาะทางให้กันอยู่นี่ไปทางให้กนมันกนมันนี่แล้วแล้วเนาะได้จากร้านอาลิศกลนมัน,นมฮะอ่ะคือ่าบมได,ได แดดสิบพ <N> ันนะท 50, มาแล้วน้องอลิซคนงามสวยจังเอาแล้วโบเมนตี้นี่ทำไมมีรูปทักษินขึ้นด้วยขออนุญาตเด้อคอมเมนต์มาอยู่ในนี้มีทักษินสินวัตรสวยจังมาเคือซิมันเฟซปลอมหรือว่าตั้งซื่อขึ้นมาซื่อๆเนาะขออนุญาตท่านเด้อ อาลิศก,กับน้องสาวอายุห่างกันกี่ปีมิกจกปีละฮะห้าปีเจ้าจกปีสิเจ็บห่างกันอยู่สิบสองปีเนะาะอลิศก,กับมิก,กนเนาะห่างกันอยู่สิบเอ่อสิบสองปีเนาะน้องสวยแบบธรรมชาสตรต่ม่หนแท้างามอเลยนี่ นี่มูนโรลิสกิ่นยังมาเนาะเคยมังงามเลยเนาะกินฟักเน่า <laughs> กินฟักเน่าหนี่เบื้องนี้จนฟักเน่าบนเรือแหละปลาแต่บูมีแ่แหละฟักเน่าเนี่ยลิสนี่บูมี่ฟางเน่าใส่ไข่แล้วแบบนี้เฮ้แต่จิมีฟักเน่าใส่ไข่อยูนี้ก็มียุ่งไปว่ากับคอร์ไล่คอร์ละเม็ดหน่อไม้มีใบยามนี่ฮะหน่อไม้ก็มีน่ะยามนีได้ไโอ้ยไปหามะแขงให้กินดีวกว่า เด็กผีผีอยู่ใี่ไหมอ๋กล้าไปหาอะไรกล้าไปหาแล้วนี่ไปกับมิกนี่ไปกันนี่ขับป่ามีเขพี่รอไปกับบ่ายกับมิกสามคนลากสามไปมือหน้าเนาะฮะเออมือนอนนี่นองเนี่ยวสบายดีฮะกินไก่ต้มก็อย่มือนะเอาให้ได้กินต้มไก่อีก ข้าใกล้ปะ,อ,ะอ,อืมได้แล้วมมก,กินก็ได้กินลดถ้าเจ้านั้นเฮ้ยค่อยมือนอนงีงเนียยนี่ใกล้ๆนี่ดเดียวบอกว่าค่อยบ,อล,บล,อล็กกวนจ้าไรนี่มาหาลูกสาวด้วนี่ก็รบกวนเพแหงแล่ะแต่งสุดงานไปสิไปใส่อนี่เอาง,าองนะ้าเมื่นน่ะ โอ้ไหนไหนไหนโอ้งงแล้วพุ่นผลผลอริษงามได้ไผ่ผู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 อลิษงามได้เม่มิกหัวขนาดมิกมานั่งเลยมิกมิกเลยอลิษคนงามบุญภาวาสนาบ่าวบ้านใดเนาะสิได้ใดใน้องอลิษไปโคองบ่าวบ้านใดสิได้น้องอลิษไปโคองนี่ ภูบาวไทยได้วยแหละภูบาวไทยวายบาวถึกใจแทนนออ้นี่เนาะนี่อลิซมาผู้บาวไทยเนี่ยจะได้ไปคลองเอาผู้ใดก็เฝ้าเ้อเจ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อคำว่าเจ้าเข้าเจ้าเข้าแล้วรีบมารีบมาเนาะถ้าไปจะได้ใจน้องอลิซไปคลองถ้าว่าเสร็จหาโทรหานี่ครับกรับมาหานี่เอาตัวไหนเสร็จกับโทรหาเสร็จกับเสร็จกับมาหา,า,ดหาโดยกงเลย ย <laughs> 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 <sk ans S 2> านขันมากก็ได้ไอ้สะไอ้พามาเที่ยวนี่พามาเจ๊ขนม <c oughs> แต่คือเข้าใจบุกเข้าใจไอ้เวาถ้าสมมุตมิว่าไอ้พามาดี <l ots> <c oughs> มาคือสุดก่อนมาหาเลาะเจ๊ขนมนี่ได้บอ <c oughs> ได้ได้เนาะ <laughs> มาแล้วเพื่อนต้องให้ประตูกามาเพิ่อนมาเนาะ ต้องมีคนหูจกักหรือเคยฮักเพลงพามาเพิ่นจึงอ่าฮับวามาได้ถ้าวามาไปว่าตามอ่าเฟซตามไลน์หรือว่าตามคลิปแล้วมาหาน้องเลยเพิ่นย่านเพมืนแบเพิ่นเป็นสาวบ้านป้าเนาะอันนี้ก็ต้องได้เข้าใจนํากันเนาะการที่ว่ามากับ่บมว่าเบิ่งในคลิปแล้วมาหาเลยสาวบ้านป้าจากซีแลทะทําสมัยโบราณคนเพิเ่นก็นย่านเนาะเพิ่นก็เลยโบโบก้าถ้าวามาก็บเบาทุกเนาะก็คือแบบครอบครัวเพื่อนเข้าใจหูจักมากะ ถือว่าเพิ่นให้มาได้อยู่กรุงเทพข่ดน้ำไม่ได้ท่วมมีบางจุดระบายสา้าแต่แป๊บเดียวก็ระบายลงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะไม่ได้ท่วมหนักขนาดนั้นโดยอันนี้ก็เข้าใจว่ามาท่วมเนะาะเพราะเห็นในข้าวกะอ่าป็นห่วงเนาะป็นห่วงก็จั่งไดก็ขอให้สู้ๆทุกคนคิดอะไรที่ว่บบสบท่วมน้ำาบ่ท่วมก็ดีใจนํำ ไปแล้วป่ะโอ้มู่ไปแล้วเออหมู่ไปแล้ว,เ,ออลวเพื่อนกับไปนําเนาะคนสวยมักโสดไม่นานรีบเด้อผู้บ,าบา่าวบ่าวไทยอยากไปหาน้องอลิศครับจีบครับทำไงครับบ่าวทุกติโตให้หน่อยนะครับโอ้ยติโตนี่บ่ยากทานผู้ชมไปเนาะเรื่องติโตนี่เนาะลีเดอร์ไงหน้าเนะี่ยอย่าก,ก้มโดนหลายจะไปเจ็บคอ เวลานิมนตมิสซี่ท่านผู้ชมน,น,น้องอลิสเนาะสาวงามบ้านป้าหัวใจไอหนุ่มโคราดกระโหลแล้วเนาะ <c oughs> <c oughs> ครับผมส,สังคมสมัยนี้น่ากลัวแม่ล่ะสังคมสมัยนี้น่ากลัวท่านผู้ชมไหมคือจังเวลวโลกโซเชียลมันก็นให้ ความหูให้ผลดีแก่เฮ้ากับหลายเนาะแล้วก็ให้ผลเสียหรือว่าผลหายแก่เฮากับหลายเนาะเพราะว่าเฮาบุงในโลกใบนี้บ่ว่าอยู่ใส่หรออยู่ว่าเ่ว่าอยู่ในเมืองบ้านนอกเนาะมีคนดีคนชั่วป้าปนกันไปธรรมส้มแต่อันนี้เข้าก็เลือกอยากเลือกคนที่ดีให้กับน้องสาวานาพนันละเพราะว่าน้องสาวพนกนอ่าบอกค่อยเดีไปใส่มาใส่โนลยเนาะอืมส้อยไอสร้อยคือคือคือบอกสร้อยซื้อให้คือบสุสรย เก็บไว้เก็บไว้อืมเผื่อเก็บไว้หน้าตาจะบอกเทวบ้านอะนี่เขาเจ้าถามแถวบ้านอะลิศแถวบ้านเจ้านี่บุมีบุมีผู้บ่าวมามาลมบ่มาลมเจ้าน่ะผู้บ่าวบ้านเดียวกันเขาไม่เมเขาบุลมเนาะเออผู้บ่าวบ้านเดียวกันเขาเจ้าบุลมกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเขาไปอยากเอาเมียบ้านเดียวกันเนาะอยากแต่งงานบ้านเดียวกันเจ้าเลยบุรีลม เอาค่ับผู้ชมเนาะสำหรับไลฟ์สดของม้าตุกนี่ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะก็เป็นการที่ได้มาแล้วก็มาถามข่าวๆน้องเพื่นก็นสิได้จบคลิปเนาะเพราะว่าน้องสาวเพื่นก็นสิได้ไปขายเครื่องแล้วในงานด่งก็สิมีเสียงตู้ดังตึ้มตุมตั้มตั้ม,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 มนั่นแหละเนาะน้องสาวเพื่อนจะไปขายเครื่องช่วยครอบครัวช่วยอ้ายช่ว,วย, آ آ วย,วย,วยพี่เพื่อนนั่นแหละเนาะจางังใดก็ฝากท่านผู้ชมเนาะเข้าไปเบิ่งติดตามรับชมในคลิป ใบใบนี้จะมีคลิปน้องอลิศเนาะที่ประทุกเดินทางมาหาให้ได้ติดตามรับสมอย่างแน,น,น่นอนเนาะแล้วก็สิได้มาตามติดวิถีชีวิตน้องเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้ประทุกกับโบได้ค่อยมาหาน้องเพิ่นเพราะว่าติดภารกิจก็คือพุ่นแหละทางครอบครัวกับช่วงน,นี้ก็ยุ่งยากแน่เนาะลูกเต้ากับ,บสบายก็เลยโบไดมาหาน้องสาวเพิ่นกัมือน,นี้ก็คือวันในหอบอเดือน2งเดือนแล้วเนาะ เดือนปลายสองเดือนแล้วที่ได้เดินทางมาก็รหุ้นซื้ดีเนาะเอาเพี่ยังนะเก่ายังมือแรงนุ่งสุดนี่เลยมาไปดองสุดใหม่ไอซื้อให้เนาะบ่นุ่งไปนะฮะสุดเจ้าอย่างงี้โอ้หัอได้สินให้นุ่งให้ไอเบิ้งสัมบันนี่ฮะหัวได้แล้นุ่งกลางคืนนุ่งกลางคืนนุ่งกลางเว่นหนึ่งกว่าอ่าโอเคทั้งสองเนาะอ่า อ้นั่งในคียดินแลน้วนี่พบกันใหม่ในคลิปหน้าอีพีหน้าท่านผู้ชมน้องหรับคลิปนี้เนาะบ่าตุ๊กแล้วก็น้องอลิศเนาะจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอลาทา่านผู้ชมไปก่อนฝากทา่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งในอีพี EP ต่อไปอันนี้เป็นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมครับเนอะมหาน้อง,าองสาวนิ้มเน,มเน้โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าทา่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่างสองคนขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายยิ้ม โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว